Oh beta janji, beta jaga ale untuk selamanya. Beta janji akan setia hanya untuk satu cinta. Ini cinta yang beta punya. Dari
Mau sampai kapan beta sembunyi, sampai kapan ale lukai, sampai hati ale bikin begini. Oh, mau sampai kapan beta menangis, sampai kapan ale.
อาลีลง จากรถบัสนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่กิฟอีกแล้วนะคะ ทางช่องแม่บ้านอีสาน finland ค่ะ ชีวิตบ้านๆกับแม่บ้านอีสาน finland นะคะ วันนี้แม่กิฟจะพาไปตุรกุกันอีกแล้วค่ะกับหนูอารินะคะ คนงอแงค่ะดูอยู่ข้างหลังนะคะ แม่กิฟจะพาหนูอารินะคะ ไปรอรถเมล์กันค่ะค่ะ พวกเราก็อยู่บนรถเมล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินทางเข้าตุรกุกันเลยค่ะค่ะ พวกเราก็ถึงตุรกุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ รอข้ามถนนไปฝั่งด้านโน้นกันค่ะพวกเราก็เดินมาถึงกันแล้วนะคะ ที่หันษาควอเตอร์นะคะ หรือหันษาโกรเตรินั่นเองนะคะ ในภาษา finland ค่ะทุกคน หันษานะคะ เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ การค้าที่ใหญ่ที่สุดของตุรกุเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมีลูกค้ามากมายกว่า สิบสอง ล้านคนนะคะ ที่ทำสถิติไว้ค่ะ ซึ่งมีร้านค้ามากมายเลยทีเดียวนะคะ กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ร้านค้าเลยทีเดียวนะคะ ที่มาช้อปปิ้งนะคะ ก็ยอดขายนะคะ อยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ดล้านยูโรเลยทีเดียวนะคะ
ก็เดินไปแล้วค่ะทุกคน
ที่เขา
เป็นสถานที่
ทำสถิติไว้นะคะ หันษากอรเตริก็ยังเป็นที่ตั้งของโรงละครมืออาชีพนะคะ ที่เก่าแก่ที่สุดของ finland นะคะ ในตุรกุนะคะ ทุกคนหนูอาลิหิวข้าวค่ะ พวกเราก็แวะเดินมากินข้าวนะคะ ที่อิซูเดโมกันนะคะ วันนี้นะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ที่อิซูเดโมกันนะคะ พอมีเวลากินค่ะทุกคนหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนูอารินะคะก็นั่งรอคุณแม่แล้วค่ะ นางก็หิวข้าวมากๆเลยค่ะวันนี้ ก็อาจจะค่ำหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นั่งหนึ่งชั่วโมงทานกันค่ะ ไม่รีบกันนะคะ หนึ่งชั่วโมงพอมีเวลาทานค่ะ พวกเราก็ตักมาไว้บนโต๊ะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ทานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
Ingin menyapamu tapi sayangnya kau acuh. Ingin milikimu tapi sayangnya kau selalu menjauh dariku, dari pandangan mataku. Tapi untung aja selalu dekat di kalbuku, selalu di kalbu. Sudah begitu
ค่ะ ก็พากันทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มมากๆเลยค่ะทุกคน ก็เหลืออีกชิ้นสองชิ้นนะคะ แม่กิฟก็จะพยายามกินให้หมดค่ะ เพื่อที่จะไม่เสียดายของนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็พากันเข้าห้องน้ำกันค่ะ หลังจากทานเสร็จนะคะ ก็จะแวะดูของนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะกลับบ้านกันค่ะ ทุกคนร้านค้าเขากำลังจะปิดกันแล้ว วันนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็วันหลังเราค่อยมาใหม่กันแล้วกันเนาะ วันนี้นะคะ ก็suomalainen kirjakauppaก็ยังเปิดอยู่แต่แม่ไม่ต้องการหนังสือนะคะ ก็ร้านค้าบริเวณโดยรอบนะคะ ก็กำลังจะปิดแล้วค่ะ หนูอาริก็เดินมุ่งหน้าไปข้างหน้าแล้วค่ะ กำลังพากันไปรอรถเมล์กันค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ แม่กิฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้หนูอาริงอแงนะคะ ก็จะพาหนูอาริกลับบ้านค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปกันนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน นะคะกำลังพากันเดินกลับบ้าน เป่าสิหนูอลิส เป่าลูกมันจะ จะทวนกระแสลมสิลูกอ้าเป่า โอ้ย